เราจะเริ่มจากการขึ้นทางด่วนไปลงพระรามสี่หัวลำโพงนะคะ เมื่อถึงทางลงปุ๊บเราก็จะเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวาจะผ่านหัวลำโพงตรงไปอีกนะคะ แล้วก็ชิดซ้ายเข้าซอยวัดไตรมิตรค่ะ พอเราผ่านวัดไตรมิตรปุ๊บเราจะเจอวงเวียนโอเดียน โค้งเข้าที่วงเวียนโอเดียน เพื่อเข้าสู่ถนนเยาวราชค่ะ ตรงไปนะคะ เราจะไปจอดรถกันที่สะพานเหล็กค่ะ ขากลับเราจะเดินย้อนกลับมาจากทางตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่จอดรถจะอยู่หัวโค้งตรงนี้เลยค่ะ พอเราโค้งปุ๊บก็เตรียมเข้าที่จอดรถได้เลย ที่จอดรถเยอะค่ะ ชั่วโมงสี่สิบห้าบาท พอเราจอดรถเสร็จที่แรกที่จะไปนะคะ ก็คือวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะ ไหว้พระขอพรกันนะคะ ปีใหม่คนจีน พอเสร็จจากนี้เราออกจากวัดมังกรก็จะเจอตลาดเก่า คนจีนเรียกว่าตลาดเหล่งหัวเอี้ยนะคะ มีทั้งของสดของแห้ง เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อร่อยอร่อยด้วยนะคะ ที่พลาดไม่ได้คือใบปอผัดค่ะ จะมีแบบที่ผัดแล้วกับยังไม่ผัด ยังไม่ผัดนี่โลละร้อยสี่สิบ ก็ซื้อมาสักครึ่งโล เก็บไว้ได้นานค่ะ ผัดทานข้าวต้มอร่อยมาก เป้าหมายเราคือที่พาหุรัดนะคะ เพื่อร้านอาหารอินเดียเราจะต้องทะลุจากสำเพ็งเพื่อจะได้เดินช้อปปิ้งกันไปด้วยไม่เสียโอกาสนะคะ ในที่สุดเราก็จะมาถึงร้านอาหารอินเดียนะคะ อยู่ข้างห้าง เอ ที เอ็ม ค่ะ ตรงพาหุรัด ตัวนี้จะเป็นปานิปูรินะคะ อันนี้เลยที่จะมาซื้อเพื่อจะชิม อันนี้เป็นขนมทั่วไปของเขา ส่วนใหญ่จะทำมาจากนมถั่ว แต่ว่าที่ซื้อมาทานเนี่ยซื้อแค่สี่อย่างไม่กี่อย่างนะคะ เพราะว่าสี่อย่างนี้ก็พอจะชิมรู้รสชาติแล้วค่ะ ก็น่าทานมากนะคะ ของเขาทำดูดีมากเลยอะค่ะ ไม่ได้ซื้อมาทุกตัวนะคะ เพราะว่าดูแล้วอาจจะ อันนี้ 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 อันนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้แบบเขาเรียกราชมาลัยนะคะ จะทำมาจากชีส แล้วก็มีนมนะคะ ก็เลยซื้อมาถุงหนึ่ง อันนี้ถุงหนึ่งเนี่ย สามสิบบาทนะคะ ก็เลยแบบอยากจะดูว่ารสชาติเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ายิ่งแช่เย็นก็ยิ่งอร่อยนะคะ ก็สรุปว่าได้ปานิปูริมา แล้วก็ราชมาลัยมา แล้วก็ตัวขนมหวานเขาสักสี่อัน แล้วก็อันนี้เป็นซาโมซ่าที่มาซื้อด้านนอกนะคะ ข้างในก็จะเป็นพวกมันฝรั่ง คล้ายๆกะหรี่ปั๊บอะค่ะ แล้วน้ำเขาจะจิ้มเปรี้ยวๆค่ะ มีมะขามเนี่ยค่ะ ปานิปูริ ตัวนี้ก็เอามาอบ แล้วก็มาเวฟนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีทานก็คือเอาขึ้นมาเจาะรู รูเล็กไปก็ไม่ได้นะคะ ใส่ไม่ลงค่ะ ก็ต้องรูใหญ่หน่อย ตื่นเต้นค่ะ เห็นเขาทานกัน รสชาติเป็นยังไงอยากรู้มาก เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ทั้งคำเลยค่ะ กัดไม่ได้ รสชาติก็โอเคนะคะ กรอบ แล้วก็มีหอม มีเปรี้ยวนิดๆ ก็ถือเป็นขนมทานเล่นที่โอเคค่ะ อันนี้ก็เริ่มรูใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ แต่ชิ้นที่สามเนี่ย ปรากฏว่าด้วยความโลภน้ำเหลือเยอะ กลัวไม่ balance ค่ะ ใส่น้ำเพิ่มขึ้น ยังไม่ทันจะถึงปากเลยค่ะ ก็รั่วซะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่น้ำต้องแบบพอดีพอดีค่ะ ใส่เยอะไปก็ไม่ได้ อันนี้เป็นขนมหวานเขานะคะ ก็ชิมค่ะ อันนี้จะแบบถั่วเลยค่ะ เน้นถั่วมีเนยนม หอมนม ถ้าใครชอบนมชอบแบบแนวมันๆหอมๆ ตัวนี้เหมาะเลยค่ะ ก็อร่อยนะคะ ของเขาอร่อยในอีกแบบนึงอะค่ะ ส่วนอันสีสีเนี่ยค่ะ จะมีอัลมอนด์ แล้วก็เหมือนคล้ายๆจะเป็นพวกแคนเบอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จะมีเปรี้ยวๆหน่อยอะค่ะ อันนี้ก็ก็ก็ไม่ค่อยเลี่ยนนะคะ อันนี้ก็ทานได้ ส่วนอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นแครอทแครอทปั่นหรือเปล่าหรือว่าถั่วนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นกากๆหน่อย ก็อร่อยดีค่ะ คล้ายๆมะพร้าว ส่วนตัวนี้จะน่าจะเป็นถั่วนะคะ แต่ว่ามันจะมีมันๆเยิ้มๆนิดๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เลย อันนี้ราชมาลัย ก็แนวนมชีสเลยค่ะอันนี้ แต่ที่เด็ดเลยค่ะตัวนี้ค่ะ หมี่หวานเจ๊หมวยค่ะ เจ้าดัง ก็ซื้อบล็อกเกี้ยแล้วให้เขาเพิ่มหมี่หวานลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง คือถ้าอากาศร้อนๆแล้วใส่น้ำแข็งบดนะคะ จะอร่อยกว่านี้ค่ะ อันนี้พอดีที่บ้านไม่มีก็เลยต้องใช้เป็นน้ำแข็งก้อน มันก็เลยจะนัวน้อยหน่อยอะค่ะ เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเลยค่ะ ตอนนี้เพียงแต่ใส่น้ำแข็งก็เลยแบบเย็นๆก็อร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ